ว้าวว้าวมีงานเข้า มีงานเข้าแล้วบาดที่เนี่ยพ่อ อืมเป็นจังไดลูกซ้ายตัวแสบอ่ะ ไปหาเรื่องมาเปื้อนหมดเลย ทั้งตาแดง อ่ะ จมูกแดง สงสัยเพิ่นจะไปเล่นสนุกแบบเอาจมูกดันขอบขอบเจอหินบ้างดินบ้างนะครับผม เออช้ำไปหมดเลย อืมบัดที่เนี่ย เป็นแนวไหนน้ำตกก็จะแมนมีสร้างสรรค์ให้เจ้าลูกพี่กับลูกน้องมาเล่นจังเลยเนี่ยฮึ <laughs> เออ ลูกน้องทำหน้าที่ดูแลลูกพี่ให้ดีๆเด้อระวังเด้อ เอฟ ซี ดูอยู่เด้อ <laughs> จะตีก็ตีไม่ได้เออจะหายก็หายไม่ลง ทั้งรักทั้งหวง ทั้งห่วง <laughs> ดูแลกันไปครับผมทำยังไงได้มีลูกชายดื้อพ่อเอ้ยอ้าวเกาเด้อเกาให้ดีๆ แล้วก็ไปเช็ดตัวให้เพื่อนสบายสบายถึงลูกเจ้าดื้อจะไปเล่นใหม่ <laughs> เจ้าก็ต้องดูแลอยู่ดีเออฉันเสียใจด้วยช่วยอะไรไม่ได้